หลังธนาคารสหรัฐอเมริกากำลังถูกปลดล็อกนะเพื่อเข้าสู่โลกคริปโตสภาคองเกรสนั่นเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวหนักเลยนะและ Nasdaq ส่งข้อเสนอสุดเซอร์ไพรส์ให้ SEC แล้วนะครับใครเป็นสายคริปโตและ Bitcoin เนี่ยต้องดูคลิปนี้ให้จบนะเพราะสัญญาณใหม่เริ่มมาแล้วครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับกลับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยอีกครั้งนะพื้นที่ข่าวสารในวงการคริปโตและ macroeconomic ครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนเลยนะครับสำหรับการเคลื่อนตัวราคาของ Bitcoin และคริปโตในรอบ 7 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็วิ่งขึ้นไปนะเป็นเลข 2 หลักหมดเลยนะครับ Bitcoin ขึ้นมา 11% Ethereum 11% นะครับ ตัว XRP ขึ้นมา 4% นะ Solana 8 นะครับแล้วก็ Dogecoin 17% Cardano 17% นะ Bitcoin ก็ยังสามารถยืนอยู่เหนือ เส้น 20 week ที่ moving average ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสัก 94,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ก็มาดูข่าวกันบ้างนะหลังจากที่ทาง เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยได้ ถอนข้อจำกัดที่เคยสั่งห้ามธนาคารพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกายุ่งเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดานะแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณใหญ่นะว่าอเมริกากำลังเปิดไฟเขียวให้คริปโตแบบเต็มตัวนะครับสมาชิกวุฒิสภาอย่างเช่นทิมสกอตนะถึงกับออกมาชมเฟดที่เดินตาม OCC และ FDIC ในการปลดล็อกครั้งนี้นะครับและถือเป็นการลบล้างนโยบายในยุคไบเดนนะที่เคยปิดกั้นวงการคริปโตอย่างรุนแรงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไร้เสียงคัดค้านหรือว่าข้อสังเกตนะครับเพราะทางสวซินเทียลูมิสนะครับ และทางคารินลองนะคารินลองก็เป็นผู้ก่อตั้ง Custody Bank นะครับได้ออกมาแสดงความกังวลอย่างจริงจังนะโดยระบุว่าแม้เฟดจะปลดล็อกข้อจำกัดไปแล้วประมาณ 80% นะครับแต่ยังมีอีก 20% ที่ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญอยู่นะโดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับการอนุมัติ Master Account นะครับสำหรับธนาคารที่มีโฟกัสธุรกิจคริปโตเป็นหลักนะครับซึ่ง Master Account คือบัญชีที่ธนาคารสามารถเข้าถึงระบบการชำระเงินของเฟดได้โดยตรงเป็นเสมือนใบเบิกทางสำคัญที่ธนาคารต้องมีนะเพื่อให้แข่งขันในราคาได้อย่างเท่าเทียมนะครับ ทางซินเทียลูมิสนั่นเนี่ยเน้นย้ำนะว่าการที่เฟดยังคงยื้อการให้ Master Account แก่ธนาคารคริปโตนะครับเช่น Custodian Bank นั้นเท่ากับยังคงเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมนะเพราะธนาคารทั่วไปสามารถดำเนินธุรกรรมได้สะดวกมากกว่านะครับในขณะที่ธนาคารสายคริปโตต้องเผชิญความล่าช้าและขั้นตอนที่ยุ่งยากมากกว่านะครับนอกจากนี้นั้นเนี่ยทาง คารินลองนะ CEO ของ Custody Bank นั้นเนี่ยยังชี้ให้เห็นนะว่ากฎระเบียบบางส่วนที่เฟดยึดถืออยู่ในปัจจุบันยังแฝงความหมายว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นความเสี่ยงนะครับ ซึ่งส่งผลทางจิตวิทยาต่อธนาคารที่อยากเข้าสู่โลกคริปโตนะครับ สิ่งนี้ ก็น่าสนใจนะก็คือทั้งลูมิสและลองเชื่อว่าการที่เฟดยังไม่ถอนนโยบายนี้อย่างเบ็ดเสร็จอาจเป็นกลยุทธ์เพื่อรอให้สภาคองเกรสผ่านกฎหมาย Stablecoin และ Market Structure ก่อนนะครับเพื่อสร้างกรอบการทำงานใหม่ อย่างเป็นทางการนะดังนั้นแม้เราจะเห็นความคืบหน้าใหญ่ในช่วงนี้ของเฟดนะครับแต่เกมนี้ยังไม่จบนะยังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่า 20% ที่ยังค้างอยู่จะถูกเคลียร์ออกไปได้เมื่อไหร่นะครับและด้วยวิธีไหน ซึ่งแน่นอนนะว่าผลลัพธ์ตรงนี้นั่นเนี่ยจะส่งผลต่อภาพรวมของการยอมรับคริปโตในระบบธนาคารสหรัฐอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะมีความเห็นต่างกันอยู่นะตอนนี้แต่โดยรวมแล้ววงการคริปโตก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดในรอบหลายปีนะเพราะทั้ง Fed OCC FDIC ต่างยกเลิกกฎที่เคยเป็น Operation Choke Point 2.0 นะครับที่พยายาม บีบวงการคริปโตแบบเงียบๆนะครับ ต่อเนื่องจากข่าวเฟดนะครับสัปดาห์หน้าเองนั้นเนี่ยก็จะมีการประชุม ใหญ่นะครับเรื่องกฎหมายคริปโตระหว่าง 2 คณะในสภาคองเกรสนะเพื่ออัปเดตร่างกฎหมาย FIT 21 ซึ่งจะเป็นโครงสร้างตลาดคริปโตในทศวรรษที่ 21 นะครับประธานาธิบดีทรัมป์ได้กำหนดเส้นตายว่าต้องส่งร่างกฎหมายนี้ถึงโต๊ะเขา ก่อนปิดประชุมเดือนสิงหาคมนะครับดังนั้นจังหวะนี้นั้นเนี่ยเป็นช่วงที่อนาคตของคริปโตในอเมริกากำลังถูกกำหนดอย่าง นะครับกำลังถูกกำหนดให้ชัดเจนมากขึ้นนะยังไงอย่าพลาดการเคลื่อนไหวของกฎหมายนี้โดยเด็ดขาดนะผมก็จะเอาข้อมูล มาแชร์เพื่อนฟังกันเป็นประจำนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในวันนี้นั่นเนี่ยก็คือการประชุม Round Table ครั้งที่ 3 ของ SEC นะครับซึ่งได้พออาคินประธานคนใหม่ มากล่าวเปิดงานอย่างดูเด็ดเผ็ดมันนะครับเขาประกาศชัดนะว่า SEC ยุคเก่าขวางนวัตกรรมนะและตั้งเป้าใหม่ให้ SEC จะต้องเขียนกฎที่ชัดเจนสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ พร้อมทั้งร่วมมือกับฝ่ายบริหารของโดนัลด์ทรัมป์และสภาคองเกรสเพื่อสร้างกรอบกำกับดูแลที่เหมาะสมกับยุคบล็อกเชนนะไม่ใช่เอาเกณฑ์ Howey Test ยุคเก่าๆจากยุคปี 1930 มาใช้กับโทเค็นยุคใหม่อีกต่อไปนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีสุดๆนะสำหรับสายเอาคอยและ ETF ต่างก็กำลังจะตามมาด้วยนะ ซึ่งก็ไม่จบแค่นั้นนะครับ วันนี้เองนั้นเนี่ยทาง Nasdaq นะ เมื่อวานนะทาง Nasdaq นั้นเนี่ยได้ถึงขั้นส่งจดหมายไปหา SEC นะเสนอรูปแบบการแบ่งกลุ่มสินทรัพย์ดิจิทัล เป็น 4 ประเภทนะครับ ก็ได้แก่ตัว Digital Security นะครับ แบ่งเป็น Investment Contract แบ่งเป็น Commodity นะครับแล้วก็แบ่งเป็น Other Digital Asset นะ ก็ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ตลาดหุ้นใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับเสนอโมเดลกำกับคริปโตด้วยตัวเองนะเห็นได้ชัดนะครับว่าโลกการเงินเก่าและใหม่กำลังหลอมรวมกันอย่างจริงจังนะครับไม่ใช่แค่พูดเล่นอีกต่อไปนะสถาบันระดับโลกพร้อมแล้วสำหรับการยอมรับคริปโตอย่างเต็มตัวนะครับ นอกจากนี้บริษัทนั้นบริษัทอย่าง เชมเลอร์ ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีนะครับเกี่ยวกับการแพทย์ประกาศซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก 10 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ ตอนนี้ถือ Bitcoin มากกว่า 3,300 เหรียญนะรวมมูลค่ากว่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะพวกเขาใช้กลยุทธ์แบบ MicroStrategy นะครับ คือเปลี่ยน Bitcoin เป็นสินทรัพย์สำรองในงบดุล ของบริษัทนะซึ่งนี่ก็คือเทรนด์ใหม่ที่กำลังระเบิดในวงการองค์กรทั่วโลกนะครับและมันกำลังทำให้ Bitcoin กลายเป็นทองคำแห่งศตวรรษที่ 11 อย่างแท้จริงด้วยนะ โอเคนะเป็นข้อมูลนะที่อยากมาแชร์เพื่อนๆเลยนะครับภาพรวมตลาดคริปโต ก็ในช่วงวันหยุดแบบนี้ยังไม่ได้มีอะไรหวือหวานะอาทิตย์หน้าเนี่ยก็ยังต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ จะมีการประชุมเฟดในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมด้วยนะ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวคริปโตเชิงลึกแบบนี้นั้นเนี่ยทุกวันนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในวงการคริปโตและ macroeconomic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ